เป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ค่อยจะยินดีสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องของสาวขวัญอุษามณี
ทำไมคะ
คือเขาไปทำบุญนะนะเข้าวัดเนี่ย แต่ว่าเป็นเรื่องของการแต่งกายที่ไม่สุภาพค่ะ
เออ
ไม่สุภาพยังไงคุณผู้ชมลองไปดูกันนะคะวันสำคัญนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างช่วงเทศกาลสงกรานต์ใครๆเนี่ยก็พากันเข้าวัดทำบุญใช่ไหมคะ ส่วนนางเอกสาวคนสวยขวัญอุษามณีก็เช่นกัน หลังจากที่ลงรูปผ่าน ไอ จี เนี่ยก็มีคนตั้งกระทู้ติติงในเรื่องของการแต่งกาย
อืม
คือเข้าวัดทำบุญนะ แต่ว่าใส่เสื้อยืดเอวลอยตัวจิ๋วเลย กับกางเกงยีนขาดๆนะนะคะ
ก่อนหน้านี้จำได้ไหมว่าสาวคนไหนโดน ใบเตยอาสยาม
ถูกต้อง คือมันก็มีกรณีศึกษามาแล้ว หลายคนก็บอกเนี่ยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอก
เออ
เฮ้ย มันก็ดูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ย มันโป๊อะ มันโชว์เนื้อหนังมังสาต่อหน้าพระภิกษุสงฆ์
แต่ดิฉันขำ
บาง
ขำภาพนี้
ค่ะ <laughs> หน้าของวิลูกเกดไปอยู่ส่วนนั้นด้วยเนี่ยนะคะ อ่ะ บางส่วนเขาก็แสดงความเห็นว่าพลาดมากที่แต่งตัวแบบนี้นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยก็มีส่วนที่ให้กำลังใจด้วย
อืม
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ออกมาหนักขนาดนี้เนี่ยนะคะ สาวขวัญเนี่ยไม่นิ่งเฉยนะ ตอบกลับสำหรับกรณีผ่านแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แล้วจะเก็บเอาไปใช้ในครั้งต่อไปค่ะ
ดีมาก อย่าไปเถียงนะว่าใส่ขายาวแล้วแบบนี้ไม่ดีนะ
อ๋อ โอ้
เออ
ต้องไปดู ไอ จี ของน้องนะคะ
เออ
น้องเข้าวัดน้องก็ใส่ผ้าถุง โอ้นุ่งซิ่นดีดีอ่ะแต่ว่าตอนนี้
ดีงาม